สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ ตอนนี้เขา เช็คระบบครับ ไฟติดไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ ตอนนี้กำลังเช็ค smoke นะครับ เนื่องจากมันถึงน้ำหวานนี่เป่าอยู่ ถึงน้ำเป่าครับเนี่ย นี่นะครับ จานเอาเตด ตั้งของตั้งหยังแล้ว
ผ่อนแห้งเลย
อ่อนครับเนี่ย
เราจะเดินกระดานหน้ากันแบบนั้น เด็กคนใดก็เดินสวนบอกแล้วแยกเปิดตรงกลางให้เว้นช่องกันไว้ เราชิดริมมา ฝั่งซ้ายก็จะชิดริมซ้ายไปครับตรงกลางจะได้ว่าง ไม่นั้นระบายกันไม่ออกนะครับ ถ้าทำตามที่บอกเนี่ยมันจะไม่แน่
ปื้อจานที่
เสียไฟไฟให้นะครับ
ไปไฟไฟยังอ่ะ
ไฟฟัก ฮ้อนไว้
มันปล่อยจังไหน
แห้งเลยสิครับ ตุกให้เหยียบเลย
นี่นั่นก็รวบอยู่นั่นน่ะ เป็นมันงามๆมีตาบ่
มือสายแล้ว
ว่าก้มเสียแม่เลยก้มแม่เลย
บอกให้ลดหุ่นลดหุ่นย้ำผมผมเนี่ย
ผมมีรถรุ่นเนี่ยไม่จะเพิ่มไปน่ะ ออน ระดับน้ำมาวัดน้ำ
เนี่ยไฟมันมาดิ ไฟอ่ะ
อะไรนี่อยู่ไฟมันลงขาว
รองเท้าก็เท่าคนนั่นแหละที่เรา มาพันคนรองเท้ามาพันคู่
ไฟไม่ได้ตื่นขนาดนี้
เอามามาเตอร์ก่อน เป็นน้ำตู้พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
งั้น
เป็นน้ำตู้เนาะเป็นสโมกมันเปียกหวานเลยเนาะฝนตกเซ่
ข้างหน้าช่วยขยับด้วยครับ เราจะยืนงงครับถ้าเรามองหันซ้ายหันขวาทำอะไรไม่ถูกข้างหน้าข้างหลังเต็มแล้ว
เข้ากับว่าเดี๋ยว มันช็อตอย่างนี้หรอ
ซ้ายขวาครับถ้าเป็นที่จุดเดียวจุดโลกซ้ายขวา สองแบบที่น้ำพยายามเลี้ยวซ้ายไปแถวหนึ่งเลี้ยวขวาไปแถวหนึ่ง ตรงกลาง
ครับพร้อมแล้วครับมื้อนี้
คนไหนที่เสร็จแล้วรับรองเท้าแล้วเดิน
พร้อมทุกระบบนะครับผม เต็มร้อย มื้อนี้ มื้อนี้เขาทำการแสดงอยู่ที่นะครับ อ่า พระสมุทรเจดีย์หรอครับ พระสมุทรเจดีย์ สมุทรปราการครับ ฝากพี่น้องไม่กำลังแรงเชียร์กำลังใจกันหลายๆครับมาแรงนี่นะครับอีกจักหน่อยก็จะได้เริ่มทำการแสดง ครับ เพิ่นบอกมาแล้ว ทุ่มครึ่งนะครับ เริ่มทำการแสดงทุ่มครึ่ง นะครับ นี่ด้านข้างเวที ด้านหลัง มองอยู่มองซอกอะไรครับ หรือว่ากว้างเติบอยู่แต่ว่า เพิ่นให้หันเวทีมาทางนี้นะครับนี่ อันนี้ผมนี่ผมนี่ย่างไล่ตรงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับนี่อันนี้คือไล่ตรงนะครับ ไล่ตรงของเวที มีเกี่ยวกับครับนี่ มีเขา กำลังเปียกไห่สโมกครับเปียกน้ำ ตอนนี้กำลังไล่ไล่เป่าอยู่นะครับ อึ๊บโอ้ขอโทษขออภัยพี่น้อง ระบบจอเรียบร้อยแล้วบ่าพี่ตุ้ย ระบบจอเรียบร้อยแล้ว
เสร็จหมดแล้ว
บาย
เสร็จหมดทุกอย่างแล้วนั่น โอ้ ของมืออาชีพ ผมเหลือรายละเอียด
ยอดแล้ว เหลือรายละเอียด
เดี๋ยวเศร้าเช็คอย่างแหละเพื่อมันยังดับ
ครับ
ไปกันแล้วแหละตัว
แมนครับแต่แห่งมันนี่สโมกถึงน้ำ
เอา โอ้เมื่อวานบริคุ้มไปเตี๋ย
ไปคุ้มอยู่แต่ว่าไปประทันครับ เปียกนะกำลังไล่เป่าอยู่
เที่ยวเมื่อละเศร้าคิดกันดีวันนี้
<laughs> นี่ ไอเรากำลังซ้อมนะครับผม ซ้อมโชว์ สถานที่กว้างขวางครับ เดี๋ยวพาไปเบื้องด้านหน้า ด้านหน้าครับอยู่อั่น คุณคนหลายครับ อยู่หน้างานผมครับ ครับหน้างานนะครับ ประมาณนี้เลยคนหลาย คัก ใช่ไหมจะเริ่มทำการแสดงนะครับ งานพระสมุทรเจดีย์นะครับผม งานวัดพระสมุทรเจดีย์นะครับ อยู่สมุทรปราการ คนก็หลายเติบแล้วครับด้านนอก มีน้ำไหมครับ ครับประมาณนี้นะครับหน้างานเขา ครับสำหรับคลิปนี้ ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับช่วง เริ่มโชว์เริ่มหยังไปแล้วครับ ขอกราบสวัสดีครับ